สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสระอิกันนะคะ เด็กๆฝึกอ่านตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ
สระอิ สระอิไม่มีขีด มีเสียงสั้น อยู่บนพยัญชนะ ฝึกอ่านแจกลูกสระอิ กิ กออิกิ จิ จออิจิ ดิ ดออิดิ ติ ตออิติ บิ บออิบิ ปิ ปออิปิ อิ ออิอิ ฝึกอ่านเป็นคำ กะปิ กิปะ บาดิ บิดา
เด็กๆก็ได้ฝึกอ่านสระอิไปแล้ว เด็กๆสนุกไหมคะ เด็กๆน่าจะฝึกอ่านให้เยอะๆนะคะ ขอขอบคุณคลิปวิดีโอจาก YouTube ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ